เราอึกันมาตลอดชีวิตเราอึถูกต้องหรือเปล่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราถ่ายไม่ค่อยออกหรือเปล่าวันนี้แม่จะมา <laughs> ไขข้อข้องใจว่าเราอึมาจนแก่เราอึถูกท่าไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราอึกันก็คือเรานั่งซ่วมซึมใช่ไหมนั่งยองๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาสมัยนี้เนี่ยเขาก็จะมีแต่ชักโครกเป็นเหมือนเก้าอี้ใช่ปะเรานั่งไปปุ๊บปัญหาก็คือเวลาเรานั่งปกติเนี่ยเข่ามันต่ำกว่าใช่ไหมแล้วเวลาเราเบ่งเนี่ยแรงมันจะส่วนหนึ่งมันจะไปอยู่ตรงนี้ในการรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นคือหาเก้าอี้ซักผ้าก็ได้20 บาทมาวางประมาณนี้ให้เข่าเราเนี่ยอยู่สูงขึ้นมาอย่างนี้ให้แรงทั้งหมดที่ตัวเราเนี่ยมันมาอยู่ตรงสะโพกเวลาเบ่งมันจะได้ลงไปตรงนั้นแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าเอาแขนสองข้างวางอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นก็คือเบ่งไม่ใช่ถือโทรศัพท์หรือถือหนังสืออ่านหนังสือไม่ได้ตอนนี้สมาธิของเราคือการที่เราจะต้องอุจจาระให้เราทำใจสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายหน้าท้องเบ่งพอประมาณเบ่งแล้วเพ่งสมาธิไปที่รูทวารแล้วให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันคลายตัวไม่ใช่เบ่งแล้วไปขมิบเบ่งไปเรื่อยๆให้เวลา10 นาทีถ้าไม่ถ่ายลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นหมดเวลาฝึกละพรุ่งนี้เอาใหม่ทำแบบนี้ทุกวันเวลาเดิมทุกๆวันก็คือเน้นว่าถ้าเราว่างตอนเช้าแล้วก็ตอนเช้าตื่นนอนดื่มน้ำ1-2 แก้วแล้วก็มาทำแบบที่แม่ว่านี่แหละไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะรับรองไม่เลิกทำก็ทำต่อ <laughs> ไม่ใช่รับรองว่าได้ผลค่ะแต่ว่าพิจารณาตั้งแต่ท่านั่งอย่างที่แนะนำนะคะ